เอาละครับก็สวัสดีผมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Attack on Titan Fan Game รูก เออ ก็วันนี้อยู่กับเกม ครับผม วันนี้อยู่กับผม ดาบขว้างครับเว้ย อืมโอเคแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้เกมนี้ก็ถ้าใครอยากได้ ถ้าใครอยากเล่นก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ มันสามารถโหลดฟรีได้ โหลดคอมเท่านั้นคอมเท่านั้น พี ซี เท่านั้นเข้าใจไหมอู ครับผมอืมแล้วก็ทดสอบได้กันเลย เริ่มเซิร์ฟเวอร์ อืมเราก็ดูความสั่ง ทหารฝึกหัด เอเรนเอเรน อืมอืมรอบนี้เป็นรอบที่สามนะครับ ที่อ่านคลิปนี้ อุ้ยเสียงดัง ทำไมเปิดมาชอบเสียงดังตลอดเลย แต่ว่า เกมนี้ผมก็เคยเล่นหลายรอบแล้วนะครับ อืม เกมไม่มีไม่มีโอกาสได้อ่านสักทีเพราะว่า เพราะว่า ต้องทำให้แบบตัวเองดูเก่งนะ โอ้ไม่นะ <laughs> เดี๋ยวจะอธิบายกับเกมนี้คร่าวๆนะครับ นี่โชว์เทพโชว์เทพ วันนี้เราก็จะมาโชว์โชว์กากกันนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากมายครับ โอ้โห แก๊สจะหมดพอดี เวลากดเติมแก๊สก็มากดตรงไอ้ตรงนี้นะครับ มันก็จะกด G โอเค อืม แล้วก็จะฟันไททัน เฮ้ย แต่ขอบอกก่อนนะครับเกมนี้ไม่มีไททันนะครับ เกมนี้เป็นแบบแนว พี วี พี หน่อยฆ่ากัน แนวแบบ แนวแบบจัดการกัน โอ้โห อืม โอ้โหไม่โดนไม่ โอเค กด R ก็คือ reload นะครับ โอ้ไม่นะไอ้ที่มันปื๊ดปื๊ดนี่ครับ เวลามันปื๊ดเนี่ยครับ เวลาเห็นไหมครับ ตรง stat นั่นนะ เห็นไหมครับ เวลาตัว stat นั่นนะครับ เห็นไหม เวลามันปึ๊ดอย่างเงี้ยครับ มันก็ มันก็จะแบบใช้งาน อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติไม่ได้นะครับ อืม เสียดายเกมนี้ไม่มี เกมนี้ไม่มี ไม่มีไททันเลย อยาก อยากฆ่าไททันมากเลย ไม่เป็นไรครับ แต่มันก็แลกมากับการ พี พี อ้าว อืม นี่ จะอธิบายนะครับ ไอ้ที่ ข้างบน ล่างขวาครับ อันล่างขวาข้างบน ล่างขวาล่างนะครับ เห็นไหมล่างขวาล่างเออ ที่เป็นสี่เหลี่ยมนั่นน่ะ อันสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอันแรกก็คือ สี่เหลี่ยมข้างบนแรกก็คือ ก็คือแบบเวลาไอ้ที่ปื๊ดปื๊ดเมื่อไหร่เนี่ย เวลามันปื๊ดปื๊ดเมื่อไหร่เนี่ย เวลามัน อ่า ทริง นี่เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนี่ เห็นไหมครับ พอ พอมันเป็นแล้วมันก็จะไม่สามารถใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติได้ เห็นไหม อืม โอเค เราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ เราก็ไปเริ่ม พอแล้วป่ะ กดทีไปกันแบบ นี่ ท่าเต้นนี่ อะไรต่างๆ แดบ เอเลนแดบ เออ ยอมแพ้ อืม แพ้มันไม่ มันไม่ได้ยอมแพ้ ถูก แบบว่าแพ้เงี้ย อืม ไปแล้วป่ะ ไปต่อสู้กับคนจริงๆกันเลยดีกว่านะฮะ อืม พิกเซอร์ ไปเลย โอเค หวังว่าจะได้นะ โอเค ต้องอธิบายก่อนครับ เกมนี้ต้องใช้ดวงนะครับ เอาเปิด เอา โอ้โห เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลัง เอามาเล่นเล่นกันดีกว่า โอเค อธิบายตอนนี้แหละ เวลาเล่นเกมนี้นะครับ คุณจะต้องใช้ดวง นะครับ คุณจะต้องใช้ดวง เพื่อที่จะ เออ เวลาเข้าเกมใช่ไหมครับ บางทีมันก็จะแบบ อืม หลุดบ้าง หลุดบ้าง อะไรพวกนี้ แล้วเมื่อคุณ แล้วเมื่อ เอ่อ คุณใช้ดวงแล้ว โอกาสที่คุณจะใช้ดวงรอบที่สอง แล้วเข้าเกมติดนั้น โอกาสคือ หกสิบ หกสิบ ไม่สิ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ ไม่น่า โอเค ไปหนึ่ง โอ้โหย เอาหุย เอาหุยอะ เอาหุยอะ เอา โอเค โอเค อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้นะครับ เมื่อคุณใช้ดวงกับเกมนี้หมด คุณก็จะได้จับได้ เอ่อ ใบดำ <laughs> ใช่ที่ไหนเนี่ย มั่วหมดเลย ผมก็ไม่ได้เก่งอย่างมากมายหรอกนะครับ อู้อู้อู้ เออ เสียงดังแป๊บ โอเค ก็ อืม ตะกี้พูดเรื่องอะไรนะ เออ ช่างมันเถอะ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอกนะครับ ก็ ก็เพราะว่าเคยเล่นเกมนี้แล้วถึงจะ ก็ ก็ได้เล่นพอได้หน่อย โอเค ชึ่ง ก็เคยเล่นเกมนี้นะครับ เกมนี้เพิ่งเปิดมาเมื่อ สองสามวันที่แล้ว สองสามสี่วัน เออ ประมาณนั้นอะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ บอกอีกที ไอ้นี่มันขี้โกงอย่างนี้ โอ้โห ฆ่าตัวเองตายได้ เป็นการพลีชีพที่ เออเออ น่านะครับ เป็นการพลีชีพที่แบบ เพื่อชาติ <laughs> เพื่อชาตินะครับ ไม่ใช่เพื่อชาติ เฮ้ย อืม อ้าว ตายเลย โดย มาสเตอร์เชฟ นะครับ เอ้ย ต้องขอ ต้องขอขอบคุณ เจ็ดสิบสามซับด้วยครับ คลิปล่าสุดนี่ คลิปล่าสุดที่ผมลงก็คือ มันทำไว้นานแล้วไงครับ เมื่อตอน เจ็ดตอน เจ็ดสิบเอ็ด ซับครับ ก็เลยพูดเป็นแบบนั้น ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ โอ้ย เออ เอเดนตาย <laughs> ชิงจะบอกนะครับ นี่คือรอบที่สามแล้วที่ผมอัดคลิปนี้ ไม่สิอัดเกมนี้ แต่ว่า มันเป็นอะไรไม่รู้ครับ พอเปิดปุ๊บ ไม่มีอะไรเกิดเลย ไม่เกิดอะไรเหรอ มัน และไม่กี่นาทีต่อมา เอาละครับก็ สวัสดีอีกครั้งนะครับ เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคอะไรบางอย่างก็ทำให้ผม เลิกได้จากเกม แบบนี้ โอเค นี่ ยุโรป เออเนี่ยสามคนนี้อาจจะได้ก็ได้ ตึ้ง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  โอเคเข้ามาได้แล้วเย้ โอ้โหเป็นการฝึก มันฆ่ามันไม่ใช่ฆ่ากันหรอกเนี่ย เอ้ยมันอาจ อาจจะฆ่ากันก็ได้มั้ง เราไปเปลี่ยนกันดีกว่านะ เราไปเปลี่ยนเป็นดาบกันดีกว่า นี่ยิงตรงปืน เอา ไม่โดนงั้นหรือ โอเคช่างมัน โอเคเรียบร้อย จะไฟ เดี๋ยวมัน มันใช่เหรอ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันฆ่ากันไม่ได้ ได้ก่อน ยุโรปเหมือนเดิม เดี๋ยวโซโล่ล็อบบี้ เฮ้ย ไทยแลนด์ โอเค จุ่มเข้าได้ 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 โอเค เข้าได้แล้ว เย้ ทำไมเวลาอัดคลิปมันเข้าได้บ่อยจังเลย เตรงเตรง เอา ชนะเฉยเลย เดี๋ยว เออ ชนะแหละ What ไฮปิงไฮปงอีหยัง โอ้โหย อืม ไฮปงไฮปิงอีหยังอะ นี่เอามาให้หมด เอามามันให้หมดเลย เอามามันให้หมด แบบไม่มีปิงได้ไหม โอเค จบเข้าได้ จบเข้าได้ อืม เกมนี้น่าเบื่ออย่างหนึ่งมันก็คือ มันหลุดบ่อยนั่นเอง สำหรับผมนะ โอ้ อันนี้อีกแล้ว โอเค โอเค เอาไว้คลิปหน้าก็ได้ อืม เราเล่นไปแล้ว เราไปโชว์เก่งคลิปหน้าแล้วกัน ช่วยแบบ เอ้า ลืมไป นี่เรามาโชว์เก่งตรงนี้ดีกว่า เรามาโชว์เก่งแบบ อืม โอ้โห เก่งมากเลย โอ้ย เก่งเกิน ผมก็คงจะทำแบบนี้ไม่ได้หรอก มันตุยคนที่ตามหลังอยู่ เอ้ย ตามหลังด้วย เออ โอเค ผมจะโทษเทพแบบนั้นบ้างคอยดูนะ สาม สอง หนึ่ง ไป เอา ที่โหลซะงั้น อาจจะต้องมีรีวายรีวายตัวเล็กไง แบบรอบนี้ชิงชิงเนี่ย เฮ้ยที่สี่เฉย นี่ใช้กดอย่างเดียวด้วยความสูง เอ้า โอเค ลืมไปว่ามันแบบมีปึ้งปึ้งได้เหมือนกัน นี่ผมก็เก่งเหมือนกันนะ แบบสเปกเตอร์ไง ไม่มีใครสามารถสู้ผมได้ เอาตานแค่นี้เหรอ เฮ้ย อืม ตานแค่นี้ โอเค เฮ้ยเชื่ออุ้ย อืม เดี๋ยวมันยังไม่แพ้กันอีกแล้วเนี่ย จะเก่งเกินไปแล้วนะ เก่งเกินไปแล้วนะ เฮ้ย กังซัน กังซัน เอา ว้าว เอา แล้วเปลี่ยนเป็นคอนนี่ได้ไงเนี่ย ใครเมะใครเมะ แพ้บ้างเถอะ แพ้บ้าง แพ้บ้าง เออ เฟรนดี้ ชนะในรอบนี้ และสกายเลน X ไม่ โอ้โห ยังไงก็ได้ อย่างน้อยก็ได้ที่สามอ่ะเนาะ ไม่สิ ได้ที่สี่เลยต่างหากอ่ะ ไอ้พวกนี้มันโหดกันเหลือเกิน มา อีกสามรอบเราก็น่าจะแบบพอแล้วนะครับ อืม โอ้โห ตกซอก ไอ้สามตัวนี้อีกแล้ว โนเดนไทย เอานี่มันคนไทยไม่ใช่เหรอเนี่ย คนไทยไม่ใช่เหรอเนี่ย ไทยเนี่ย เขียนว่าไทยด้วยเนี่ย ตาย <laughs> อืม เฮ้ยแหลกแหลกโอ้โหย มันก็แหลกอย่างเงี้ยแหละขออีกรอบขออีกรอบได้โปรด เปลี่ยนได้ไงอ่ะ เฮ้ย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  ยังไงเฮ้ยอ่ะ อืมดูหลังให้ดูหลังให้ โชว์ดูหน้าให้เฮ้ยจะแพ้แล้ว โอ้เก่งมากเก่งเกิน โอ้โห รอดช่องแคบมาได้ ต้องชนะแล้วอ้าว เกือบโดนแล้วนะตะกี้เกือบโดนละ โอ้โหบอกแล้ว มันแหลกซะเหลือเกิน เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ใครชอบกดไลค์กด เอา อืม เอาละครับก็สำหรับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย จะได้มีคลิปหน้าต่อไปนะเออจะมีคลิปหน้าต่อไปนะเออ ไปแล้ว นี่เดี๋ยวก่อน นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวฆ่าสัก ก่อนไปก็ จะโชว์เทพสักสองสามครั้งนี้ ทึช โอเคครับ ก่อนที่จะไปก็ฟันคอไททันเฮ้ย นี่ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe พูดไปครั้งที่สองเนี่ยเออใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ บายสวัสดีครับเย้ อู้